อ่ะสบายดี ท่านผู้ชม เอฟ ซี เนาะหรือว่า เอฟ ซี หมดสุคู่สุคน มามื้อนี้มากินข้าวนำกันท่านผู้ชมเฮ็ดอั่วกบมื้อนี้เมนูเฮาอั่วกบเฮ็ดเองเฮ็ดเอาเองท่านผู้ชมเอ่อก่อนสิออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเฮามีวิธีเฮ็ดให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี เบิ่งเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันเลยบ่ใส่ปลาแดกกูบ่สะแตกมาแล้วมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดอั่วกบท่านผู้ชมอันนี้กบเลี้ยงเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้กบเลี้ยงบ่แม่นกบธรรมชาติมาลงมือกันเลยท่านผู้ชมเอ้ยบัดนี้เราก็สิมาล้างใส่มะนาวเนาะท่านผู้ชมเพื่ออันดูดน้ำเมือกขาวมันออกเฮาใส่น้ำโซดาก็ได้เด้อเออบ่แม่นน้ำโซดาเนาะน้ำส้มสายชูท่านผู้ชมเพื่อดูดเมือกขาวมันออกคั้นเพื่อเอาเมือกขาวมันออกท่านผู้ชมเอ้ยแล้วเราก็สิไปล้างน้ำอีกเนาะอ้าวล้างท่านผู้ชมไว้บัดนี้ใส่น้ำลงไปอ้าวแล้วก็ใส่กระต่าให้มันสะเด็ดน้ำเนาะเอาหลังจากเราฟักแล้วก็สิมายัดใส่นี่ท่านผู้ชมเราจะมาฟักหัวกับขามันเนาะฟักหัวกับขาหนังที่เราลอกออกแล้วเราก็จะมายัดใส่โตมันเฮาเฮาก็สิมาฟักหัวกับหนังที่เราลอกออกเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้มันหอมเราจะใส่เนาะมีหอมบัวแดงใบขี้หูดแล้วก็หัวกระเทียมหัวสิไคร้หอมบัวสดแล้วก็หอมซีนี่หอมผักชีอันนี้หลังจากตำเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ตำใส่กันเลยท่านผู้ชมเราก็มายัดใส่โตมันแบบนี้นี่อันนี้ยัดแล้วล่ะท่านผู้ชมอันนี้กำลังยัดอยู่ท่านผู้ชมนี่ยัดใส่ให้มันเต็มท่านผู้ชมเลย ไฟเป็นธาตุแล้วมาปิ้งย่างกบกันท่านผู้ชม ย่างอั่วกบ อื้อ หอมขนาดท่านผู้ชม หากก็ปิ้งยังหอมละ โอ้ ทรงแซ่บขนาดท่านผู้ชม กลิ่นหอมทรงแซ่บหลาย หาเก้าใส่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่หอมขนาด อืม เว้ามาแล้วหิวข้าวเลยท่านผู้ชมเอ้ย ผมเราก็ใช้น้ำมันทาเนาะ ให้มันมันแล้วก็เพื่อความกรอบ ให้มันเหลืองงามเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ โอ้ เหลือง เป็นตากินขนาด เหลืองงามท่านผู้ชม อู้ หอมขนาดท่านผู้ชมเอ้ย แถวดูหม้อนี่บ่แม่นหิวข้าวเบิดแล้วบ่เนาะ ทาลงไปให้มันมันแล้วก็ให้มันหอม ให้มันกรอบเหลือง เหลืองงามพร้อมเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยเฮ็ดไฟอ่อนๆปิ้งย่างค่อยย่างค่อยปิ้งอยู่นี่ ให้มันเหลืองงามเป็นตาแซ่บ เอ้า น่าจะได้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ หอม หอมขนาด อู้ หิวข้าวมามาท่านผู้ชมได้แล้วล่ะ มา มากินนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ กับข้าวเหนียวคือเก่าท่านผู้ชมนี่ ข้าวขาวๆตรงบง มามากิน อืม ท่านผู้ชมเครื่องเทศ โอ้ หอม เป็นทรงแซ่บขนาดท่านผู้ชมเอ้ย อืม ผักกับเฮา มีกระเดาแล้วก็สลัดเนาะ คำใหญ่ๆท่านผู้ชมหอมเครื่องเทศ อู้ หอม หิวข้าว บ่ว่าระยะห่าง มามามื้อนี้แนวแห้งเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่มีน้ำหูนั่น จิบน้ำลงไปก่อนคอแห้ง มาบาดเนี่ย คาโตมันท่านผู้ชม ตอนปรุงบ่ได้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ <coughs> ใส่เกลือปลาแดกแป้งนัว ไปมักหวานกับน้ำตาลใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ติดภารกิจหน่อยหนึ่งบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง อืมกระเดาขมๆกับลาบไก่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับ อืม แซ่บพอดีขนาดท่านผู้ชม อืม เฮ็ดห้าตัวพี่น้องเอ้ย กบน้อยอยู่เนาะห้าตัวได้โล ท่านผู้ชมเอ้ย พอดีกิน ง่ายหลายมันสิยาก ท่านผู้ชมเอ้ย หิวข้าวท่านผู้ชมไหม ดูหันได้ต่ำ ทั่วตำแตงมาครับเนาะ เนื้อหลายท่านผู้ชมไหม โตมันน้อย อันฟักไว้ยังยัดบ่หมดเนาะ บ่มีโตยัด หมด อืมกรอบดูก็กรอบ ข้างแห้งท่านผู้ชม คาโต้มันนะ แซ่บหอมเครื่องเทศ ท่านผู้ชมเลย อืมครับ อืม เบิดเท่ <coughs> ท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ จบส่ำนี้เนาะ ก่อนจากกันก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ข้าพเจ้าเลยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ข้าพเจ้าสร้างคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย